เอ็มเอ้ยก็ลาก็ไม่ก็แม่นไหนอ่อมอ่าเอ็มเอ้ยปอโยเบิ้นไม่ได้คือเอ้ยอะลือได้เดูเอ็มเอ้ยไอ้นายไอ้โยเบิ้นก็แม่นไม่ดีตะบิ้นพระกาแดงได้หลอตะบิ้นแยงอ่อนไม่ได้คือเอ้ยอะลือได้เด้อคือเอ้ยเอ็มเอ้ยข้ามายที่รู้อุ้ยไอเอ็มสองรอง ตากองเมยโจชาจอยระดอยเม่โอป่อไทยกระไรไม่อ้อได้อีดีกอึ้อยยอเบิ้นไม่ได้รออึ้ยอึ้ยอ่ะละเด้อดอ่ะละอ้ยเอ็มเอ้ยขันไม่ปิดกัะแม่นตั้งเด้อไอไหนสาลังได้รอขันไม่ปิดกัเด้อรือปลังไอไหนตาเผยจัวดายอ่ะละได้เด้อกึ้ย เอ็มเอ้ยอ่หเึิงกับแม่นไม่จูอาเอ็มเอ้ยไม่จีจูหนึ่งไอยบ่ดีจูบ่จูบ่เอ็มเอ้ยอยจูบ่จูบ่เลยเอ็มเอ้ยกันไม่จูกรบแม่นลึงไอายอ่ตอนไม่ทีไรหลดไอ้อดอ้นทีตากร้องรับรองคันไม่จูหนึง จูบอจูบอแะลมเอ๋ยเอ๋ยจูบอ่ได้เลือดเอมเอ้ยละลือลาลือได้แก่ละลือลาลือได้หล่อไอ้ไหนไอ้เซเลียกันจูไว้น้อเอ็มเอ๋ยจูเรองไอ้หมอบได้หล่อเอ้ยจูเดือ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 ไอ้เลียจูเลียจูไว้น้อ จูดื ừ, ừ, ừ. Ừ, ừ ้อจูดื้อแล้วเอยจูดื้อจูดื้อจูดื้อไอจิ้งจู่ไปดื้อ